สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับมาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคยนะครับ แสบคนนครก็จะมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังมาชมกันเกือบทุกๆวันนะครับ วันนี้เรามีพระเครื่องอยู่หนึ่งรายการด้วยกันนะครับ มีอยู่หนึ่งรายการมีอยู่สององค์นะครับเพื่อนๆครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานออกวัดท้ายน้ำพิมพ์หน้าแก่ครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะมาชมพระเครื่องนะครับ มาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับแสบคนนครติดต่อได้ทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกติดต่อผ่านไลน์นะครับ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางที่สองติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด นะครับ ช่องทางที่สามติดต่อผ่าน Facebook Facebook ชื่อแสบคนนครครับ วันนี้เรามีพระอยู่ทั้งหมดหนึ่งรายการมีอยู่สององค์ด้วยกันนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้าออกวัดท้ายน้ำพิมพ์หน้าแก่นะครับ ซึ่งองค์นี้นะครับจะเป็นที่ปลุกเสกพิธีเดียวกันกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นะก็จะมีเสียงกิ่งนะครับ มีเสียงมีเสียงกิ่งด้วย นะ นะมีเสียงกิ่ง นะครับ มีกิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์หน้าแก่นะครับ เป็นพิธีที่ปลุกเสกเดียวกัน เป็นพิธีปลุกเสกเดียวกันนะครับ กับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้า นะครับ เพราะว่าออกปีเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับ สวยนะครับเพื่อนๆครับ นะซึ่ง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้าเนี่ยจะมีอยู่ อยู่เนื้อเดียวนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมกันนะครับเพื่อนๆครับ เป็นพระที่น่าใช้นะครับเพื่อนๆครับ เป็นพระนี้ที่น่าใช้ อีกหนึ่งองค์นะครับ ซึ่งพิธี พิธีปลุกเสกก็ดีนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆครับ สวยดูง่ายครับเพื่อนๆครับการันตีพระแท้ด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ มีเสียงกิ่งด้วยนะเพื่อนๆมีกิ่ง นะ นี่ฮะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อทองเหลือง นะครับ อีกองค์ก็ เหมือนกันครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้าพิมพ์หน้าแก่ นะครับ พระแท้ๆแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ ขึ้นคอได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ขึ้นคอได้เลยสวย นะครับ แล้วก็ขึ้นคอได้สบายใจและอุ่นใจนะครับ ตอนนี้ราคายังยังไม่แพงครับ แต่ก็ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ ราคายังไม่แพง นะครับ แต่ก็ ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อนคนไหนที่สนใจนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถทักทายผมแสบคนนครได้ครับ นะวันนี้ก็สวัสดีครับ